ถ้าคุณอยากจะหาเงินให้เก่ง คุณจะต้องฝึกทักษะนี้ก่อน สวัสดีค่ะดิฉัน บัณฑิตา พานจันทร์ ถ้าคุณอยากจะหาเงินเก่ง อย่าเริ่มจากถามคำว่า ลงทุนอะไรดี แต่ให้เริ่มจากถามตัวเองนะคะว่าวันนี้ฉันมีทักษะที่คนรวยเขามีกันแล้วหรือยัง เพราะคนที่เขาหาเงินได้เก่ง ไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุด แต่คือคนที่ฉลาดเลือกที่จะพัฒนาทักษะมากที่สุดต่างหากนะคะ ซึ่งทักษะข้อแรกก็คือการสื่อสารที่ทรงพลัง คนที่หาเงินเก่งไม่ใช่คนที่พูดเก่งเฉยๆ แต่คือคนที่พูดแล้วคนเชื่อ คนซื้อ คนยอมควักเงิน อย่าเพิ่งถามว่าทำยังไงถึงจะขายของได้เก่ง ถ้าคุณยังพูดอะไรไม่รู้เรื่อง พูดแล้วไม่มีใครฟัง พูดแล้วคนเฉยชา ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครสนใจ และก็ไม่มีใครซื้อ เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่มีใครอยากจะเสียเงินให้กับคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกสับสน คนที่หาเงินได้เก่ง ไม่ใช่เพราะว่าเขาพูดเยอะ แต่เพราะว่าเขาพูดตรงจุด พูดแล้วสะเทือนใจ และพูดแล้วเปลี่ยนใจคนได้ในพริบตา คนที่พูดได้ทรงพลัง ไม่ใช่คนที่ใช้คำพูดสวยหรู แต่เป็นคนที่รู้ว่าคำพูดของตัวเองจะพาอีกฝ่ายไปเจออะไรบ้าง พูดแล้วทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาจริงๆ พูดแล้วทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขากำลังมองหาอยู่ พูดแล้วเขารู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อจากคุณในวันนี้ เขาจะพลาดบางอย่างที่สำคัญไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังพูดด้วยความลังเล พูดวกวน พูดด้วยความกลัวหรือว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังขาย ต่อให้คุณมีสินค้าที่ดีที่สุด บริการที่ดีเลิศมาก หรือว่ามีไอเดียที่เปลี่ยนโลกได้ ก็ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครอิน และก็ไม่มีใครอยากจ่ายนั่นเอง เพราะคนจะเชื่อคุณก็ต่อเมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่คุณพูดก่อนนั่นเองค่ะ อยากจะหาเงินให้เก่ง คุณต้องหัดสื่อสารให้เป็น หัดเล่าให้เคลียร์ หัดพูดให้น่าสนใจ หัดเรียบเรียงคำให้นำทางความรู้สึกของคนฟัง และก็หัดใช้คำพูดให้กลายเป็นอาวุธที่เปิดประตูสู่โอกาสนั่นเอง จำไว้นะคะว่าคนที่พูดไม่เป็น ไม่มีวันขายได้ คนที่อธิบายสิ่งที่ตัวเองมีไม่ได้ ไม่มีวันชนะใจลูกค้า และคนที่ไม่มีพลังในคำพูด ก็จะไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตของใครได้เลย ถ้าคุณอยากจะหาเงินเก่งขึ้น เริ่มต้นจากฝึกปากของตัวเองให้พูดในสิ่งที่เปลี่ยนใจคนได้จริงๆ แล้วคุณจะเห็นนะคะว่าคำพูดดีๆหนึ่งประโยค มีมูลค่ามากกว่าการทำงานหนักไปอีกหลายปีเลยค่ะ ต่อมาทักษะที่สองก็คือการขายแบบเข้าใจมนุษย์ จงอย่ารังเกียจคำว่าขายนะคะ เพราะทั้งชีวิตของคุณจะรอดหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคำว่าการขายตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะขายความสามารถให้กับบริษัท ขายความมั่นใจให้กับลูกค้า หรือแม้แต่ขายความจริงใจให้กับคนที่คุณรัก ทุกอย่างคือการขายทั้งสิ้นค่ะ ถ้าคุณยังรังเกียจคำว่าขาย ชีวิตของคุณจะไม่มีวันแตะคำว่ารวยได้จริงๆเลยนะคะ เพราะทุกอย่างในโลกนี้คือการขาย คุณอาจจะไม่ใช่พ่อค้า ไม่ใช่แม่ค้า ไม่ใช่นักการตลาด แต่คุณก็หนีไม่พ้นการขายตัวเองในทุกจังหวะของชีวิตเลย อย่างเช่นตอนที่ไปสมัครงาน คุณไม่ได้แค่ยื่นเรซูเม่ แต่คุณกำลังขายความสามารถให้บริษัทเชื่อว่า คุณคุ้มค่ากับเงินเดือนที่เขาต้องจ่าย ตอนคุณเจอลูกค้า คุณไม่ได้แค่พูดให้ฟังดูดี แต่คุณต้องขายความมั่นใจให้เขารู้สึกว่า ซื้อจากคุณแล้วเขาจะได้ของที่ดีที่สุด และแม้กระทั่งตอนที่คุณอยากจะให้ใครรัก คุณไม่ได้แค่แสดงความจริงใจ แต่คุณกำลังขายให้เขาเชื่อว่า คุณคือคนที่เขาจะฝากหัวใจไว้ได้ การขายที่ดีไม่ได้เกิดจากการพูดเยอะ แต่เกิดจากการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คนที่ขายเก่งคือคนที่เข้าใจมนุษย์ มองออกว่าคนอื่นต้องการอะไร เขาเจ็บตรงไหน เขากลัวเรื่องอะไร และเขาฝันถึงอะไร คนแบบนี้จะพูดแค่ไม่กี่คำ แต่พุ่งเข้าเป้า พาให้คนตัดสินใจได้ในทันที ไม่ใช่ด้วยความกดดัน แต่เพราะว่ามันใช่จริงๆ มันใช่สิ่งสิ่งนี้แหละ แต่ส่วนคนที่ขายไม่ออก ส่วนใหญ่มักจะคิดถึงตัวเองมากกว่าลูกค้า มัวแต่คิดว่าฉันจะได้อะไร แทนที่จะคิดว่าฉันจะช่วยเขาเรื่องอะไร ถ้าคุณยังมองลูกค้าเป็นแค่กระเป๋าสตางค์ คุณก็จะไม่มีวันปิดการขายได้อย่างยั่งยืน การขายที่ยั่งยืนคือการเข้าไปในใจคน ไม่ใช่แค่การยัดเยียดให้เขาจ่าย แต่มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาอยากซื้อ ไม่ใช่แค่ต้องซื้อ และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ค่ะ คุณก็จะไม่กลัวคำว่าขายอีกต่อไป จำไว้นะคะ คนที่ขายเป็นจะไม่มีวันอด คนที่เข้าใจมนุษย์จะไม่มีวันจน และคนที่รู้ว่าทุกอย่างในชีวิตคือการขาย จะไม่ปล่อยให้โอกาสเดินผ่านไปแบบเปล่าประโยชน์ ถ้าคุณอยากจะหาเงินให้เก่ง อย่ารอให้คนมาสนใจคุณ แต่จงฝึกตัวเองให้ขายได้ในทุกสถานการณ์ แล้วคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ล่าเงินอีกต่อไป เพราะเงินมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองค่ะ ต่อมาทักษะข้อที่สามก็คือการจัดการเวลาอย่างคนรวยนะคะ คนธรรมดาใช้เวลาแบบที่ปล่อยให้มันไหลไปวันๆ แต่คนที่เขาหาเงินเก่ง เขาจะเร่งรัดเวลาให้ทำงานแทนเขา ยิ่งเขาโฟกัสมากเท่าไหร่ งานที่สำคัญก็จะยิ่งเสร็จเร็ว เขาก็จะยิ่งหาเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้น คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับคนรวยทุกคน แต่ทำไมคุณยังรู้สึกว่าเวลามันไม่เคยพอ คำตอบไม่ใช่เพราะว่าคุณมีภาระมากเกินไป แต่เพราะว่าคุณยังไม่เคยเร่งรัดเวลาให้มันทำงานแทนคุณอย่างแท้จริงนั่นเอง คนธรรมดาก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปวันๆเหมือนน้ำที่ไหลผ่านไปนะคะ แต่คนที่หาเงินเก่ง เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เวลาหลุดรอดแม้แต่วินาทีเดียว เขารู้ว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่แค่ต้องบริหาร แต่มันคือทรัพยากรที่ต้องลงทุนอย่างเฉียบขาด ทุกนาทีที่เขาใช้อยู่นั้น ไม่ใช่แค่เพื่อให้วันนี้ผ่านไป แต่มันเป็นการปูทางให้อนาคตเดินมาหาเขา เขาจัดตารางเวลาอย่างแม่นยำ เลือกทำในสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอ แล้วก็ไม่ยอมเสียเวลาให้กับสิ่งที่ไม่พาเขาไปไกลกว่าเดิม แต่ในขณะที่บางคนกำลังเลื่อนไถฟีด Facebook หรือว่าฟีด TikTok ไปวันละหลายชั่วโมง ส่วนคนรวยเขาก็กำลังใช้เวลาเท่าๆกันนั้นในการศึกษาตลาดใหม่ สร้าง connection ใหม่ หรือว่าวางระบบให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนั่นเอง เพราะเขารู้ดีนะคะว่า คนที่ใช้เวลาคุ้มกว่า จะสามารถหาเงินได้เร็วกว่า และก็มั่นคงกว่าในระยะยาว ถ้าคุณยังไม่ฝึกทักษะการจัดการเวลา คุณก็จะกลายเป็นแรงงานของนาฬิกา ทำงานให้หมดวันไป แต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายเลย คุณก็จะเหนื่อยไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเหนื่อยไปเพื่ออะไร และในที่สุด คุณก็จะเชื่อว่าคุณไม่มีทางรวยได้ ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณแค่ไม่เคยใช้เวลาแบบคนรวยเท่านั้นเองค่ะ จงจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีในการใช้เวลาให้หาเงินแทนตัวเองได้ ทักษะในการจัดการเวลาไม่ใช่เรื่องของระเบียบ แต่มันคือเรื่องของทิศทาง คุณไม่ได้ต้องการวันยุ่งๆอีกวันหนึ่ง แต่คุณต้องการชั่วโมงที่เปลี่ยนชีวิตต่างหากนะคะ ต่อมาทักษะข้อที่สี่ก็คือการคิดวิเคราะห์แบบนักธุรกิจ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายสำหรับใครทั้งนั้นค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนรอดและบางคนร่วง ไม่ใช่เพราะว่าใครเจอปัญหามากหรือว่าน้อยกว่าใคร แต่เป็นเพราะว่าบางคนคิดเป็นในขณะที่บางคนมัวแต่ดราม่า ทุกครั้งที่มีปัญหาคนธรรมดาก็จะถามว่าทำไมมันจะต้องเกิดแต่กับฉัน แต่คนที่หาเงินเก่งค่ะ เขาจะตั้งคำถามว่าฉันจะแก้เกมยังไงให้เงินมันยังสามารถเดินต่อได้ นี่แหละค่ะคือความต่างของคนที่คิดแบบนักธุรกิจ กับคนที่คิดแบบเหยื่อ นักธุรกิจจะมองทุกปัญหาเป็นต้นทุนในการเรียนรู้ เขาจะไม่เสียเวลาจมอยู่กับอารมณ์ แต่จะรีบหาทางออก รีบพลิกสถานการณ์ รีบคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อที่จะให้ยังเดินเกมต่อได้ ในขณะที่อีกคนมัวแต่นั่งโทษดวง โทษโชคชะตา โทษคนอื่น โทษนู่นโทษนี่ แล้วสุดท้ายก็ทิ้งความฝันไว้กลางทาง การคิดวิเคราะห์แบบนักธุรกิจ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีบริษัท ไม่ต้องมีพนักงานสักคนก็ได้ค่ะ ขอแค่คุณมีสมองที่คิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่คิดแบบลูกจ้างตลอดชีวิต จงคิดแบบคนสร้าง ไม่ใช่แค่คนรับคำสั่ง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มวิเคราะห์แทนที่จะฟูมฟาย คุณก็จะเริ่มเข้าใจว่าทุกวิกฤตมันซ่อนโอกาสไว้เสมอนั่นเองนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เรียนเก่ง อาจจะไม่ได้จบธุรกิจมา แต่ถ้าคุณฝึกตัวเองให้คิดเป็น คิดลึก คิดรอบด้านทุกวัน คุณก็จะมีเครื่องมือที่คนเรียนดีหลายคนไม่มี นั่นก็คือสมองที่ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่ท่องตำราเพื่อให้สอบผ่าน จำไว้นะคะว่าปัญหาทุกเรื่องมันมีมูลค่าในตัวของมันเอง ถ้าอยากจะหาเงินให้เก่ง อย่าเอาแต่โวยวายตอนปัญหามา แต่จงยิ้มแล้วก็คิดว่าฉันจะแก้เกมยังไงให้ชนะ เพราะในโลกนี้นะคะ คนที่รอดไม่ใช่คนที่มีชีวิตที่ดี แต่คือคนที่คิดดี คิดไว คิดลึกต่างหากนั่นเอง ทักษะที่ห้าก็คือการต่อรองเพื่อผลประโยชน์สูงสุด ถ้าคุณไม่กล้าขอ อย่าหวังว่าจะได้ ถ้าคุณไม่กล้าต่อรอง อย่าหวังจะเหนือกว่า เพราะในโลกแห่งความสำเร็จนะคะ ไม่ได้มีรางวัลสำหรับคนที่ยอมง่ายเกินไป คนที่หาเงินได้มาก ไม่ใช่เพราะว่าโชคดี ไม่ใช่เพราะว่าเขามีต้นทุนเหนือกว่าใคร แต่เป็นเพราะว่าเขากล้าใช้คำว่าขอในเวลาที่ต้องขอ และก็กล้าพูดคำว่าไม่ในเวลาที่ไม่ควรยอม คุณอาจจะเก่ง คุณอาจจะขยัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่กล้าเรียกราคาที่คุณคู่ควร ถ้าคุณยังไม่ยอมรับเงื่อนไขทุกอย่างโดยที่ไม่เคยตั้งคำถาม แล้วหวังว่าสักวันคนจะเห็นค่า มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะ เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้สิ่งที่คุณสมควรได้ แต่มันจะให้สิ่งที่คุณกล้าต่อรองนั่นเอง การต่อรองไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่มันคือศิลปะของคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า คนที่รู้ว่าเวลาของเขา ความรู้ของเขา แล้วก็ความสามารถของเขานั้นมีราคา และเขาก็จะไม่ยอมลดมันลงเพียงเพราะว่ากลัวอีกฝ่ายไม่พอใจ คนแบบนี้ไม่ใช่คนเรื่องมาก แต่คือคนที่กำลังบอกโลกว่า เขาไม่ใช่ของฟรี แต่ถ้าคุณยังกลัวว่าเขาจะไม่จ้าง ถ้าคุณยังคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมองคุณไม่ดี ถ้าคุณยังยอมลดทุกอย่างเพราะอยากจะให้ใครสักคนยอมรับ คุณจะถูกลดค่าตัวไปตลอดชีวิตค่ะ และคุณก็จะไม่มีวันมีอำนาจในเกมนี้ได้อีกเลย ฉะนั้นคุณจะต้องกล้าต่อรอง กล้าขอในสิ่งที่ควรได้ และก็กล้ายืนหยัดในราคาของตัวเองอย่างมีเหตุผล เพราะการต่อรองไม่ได้ทำให้คุณดูโลภ แต่มันทำให้คุณดูมีมาตรฐาน มีสติ และก็มีเป้าหมาย คนที่กำหนดกติกาเกมชีวิตตัวเองคือคนที่กล้าเจรจา ไม่ใช่คนที่เงียบ แล้วก็หวังว่าโลกจะยุติธรรม ถ้าคุณยังไม่กล้าเปิดปาก ต่อให้เก่งแค่ไหน คุณก็จะกลายเป็นคนที่ถูกใช้ไปตลอดนั่นเอง จำไว้นะคะในโลกของความสำเร็จ ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ และก็ไม่มีใครมอบอำนาจให้คุณ ถ้าคุณไม่ยื่นมือออกไปคว้ามันด้วยความมั่นใจ ทักษะข้อที่หก คือการเรียนรู้เร็วและก็ลงมือทันที ในโลกของการแข่งขันไม่มีใครรอให้คุณพร้อมหรอกนะคะ เพราะความสำเร็จมันไม่ได้มอบให้กับคนที่เก่งที่สุด แต่มันจะวิ่งเข้าหาคนที่ลงมือก่อน คนที่เรียนรู้ไวกล้าทดลองและก็กล้าล้มโดยที่ไม่อายใคร เขาจะได้เปรียบทุกคนที่มัวแต่รอวันที่เพอร์เฟกต์ที่สุด หลายคนพลาดโอกาสทางชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าไม่เก่ง แต่เพราะว่ามัวแต่รอ รอให้เรียนจบก่อน รอให้มีเงินก่อน รอให้มั่นใจก่อน ทั้งที่ความจริงแล้วนะคะ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่พร้อมตั้งแต่แรก ทุกคนล้วนเริ่มจากความกลัวทั้งนั้น แต่คนที่กล้าก้าวไปก่อน จะมีโอกาสได้เรียนรู้จากของจริง ไม่ใช่แค่ท่องจำจากตำรา คุณจะไม่มีวันหาเงินเก่งได้ ถ้ายังกลัวผิดพลาดอยู่ทุกวัน เพราะการกลัวผิดคือการปิดประตูสู่การเติบโต คนที่หาเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มไวลุกไวแล้วก็เรียนรู้ไว เขาไม่เสียเวลาอยู่กับคำว่าเสียดาย แต่เขาใช้ทุกความพังมาเป็นบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตให้แกร่งขึ้น อย่าหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม เพราะทุกวันที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง คือทุกวันที่คนอื่นเดินแซงคุณไปอีกก้าว โลกนี้ไม่ได้ใจดีพอที่จะให้คุณซ้อมไปตลอดชีวิตหรอกนะคะ มันจะให้รางวัลเฉพาะกับคนที่ลงสนามจริงเท่านั้น คนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ คือคนที่กล้าเริ่มก่อน แม้ว่าจะยังไม่พร้อม คนที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ คือคนที่กล้าทำผิดก่อน แม้จะยังไม่รู้หมดทุกอย่าง คนแบบนี้แหละค่ะ จึงได้โอกาสก่อน ได้เงินก่อน แล้วก็เข้าใจเกมเร็วกว่าทุกคน จำไว้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง อย่ารอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม แต่จงเริ่มก่อน แล้วก็ค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง เพราะโลกใบนี้ไม่มีใครเกิดมาแล้วก็เป็นคนที่ใช่ มีแต่คนที่ลงมือจนตัวเองกลายเป็นคนที่ใช่เท่านั้นแหละค่ะ ทักษะข้อที่เจ็ด คือการเขียนเพื่อเปลี่ยนใจคน คำพูดที่ดีอาจจะสะกิดใจ แต่ตัวอักษรที่เขียนดีสามารถเปลี่ยนใจคนได้อย่างถาวรเลยนะคะ เพราะการเขียนไม่ใช่แค่การพิมพ์ข้อความให้คนเห็น แต่มันคือการส่งความรู้สึก ฝังความคิด แล้วก็ปลุกแรงกระตุ้นให้ใครบางคนตัดสินใจทำบางอย่างในทันที ทุกวันนี้คนที่หาเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่หน้าตาดี ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง หรือว่ามีเส้นสายอะไรนะคะ แต่คือคนที่เขียนอะไรสักอย่างแค่ไม่กี่บรรทัดแล้วคนอยากซื้อ คนที่ใช้คำพูดธรรมดา แต่วางได้อย่างมีพลัง ทำให้คนอยากคลิก ทำให้คนโอนไว ทำให้คนอินจนอดไม่ได้ที่จะควักกระเป๋าจ่าย เพราะเขารู้ว่าการเขียนที่ดีคือการพูดแทนใจคนอื่น ในเวลาที่เขาอธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาไม่ได้ แต่คนส่วนมากยังเขียนแบบส่งๆ พิมพ์อะไรยาวๆ แต่ก็ไม่มีน้ำหนัก สื่อสารแบบไม่มีทิศทาง ทำให้คนอ่านแล้วแบบเฉยๆ อ่านแล้วงง หรือว่าแย่ไปกว่านั้นก็คืออ่านแล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ทั้งๆที่คุณก็มีของดีอยู่ในมือ แต่สื่อสารไม่เป็นจนมันไม่ได้มีค่าอะไรขึ้นมาเลย คุณไม่จำเป็นต้องเขียนสวยเหมือนนักเขียนนิยาย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดสวยหรูเหมือนนักปราชญ์ คุณแค่จะต้องรู้ว่าเป้าหมายของการเขียนคืออะไร ใครคือคนอ่าน เขาคิดอะไรกลัวอะไรอยากได้อะไร แล้วก็เรียบเรียงคำพูดของคุณนะคะ เหมือนกับว่าไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้ การเขียนไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือทักษะที่สามารถฝึกได้ ยิ่งฝึกเขียน คุณก็ยิ่งเข้าใจคน ยิ่งเข้าใจคน คุณก็ยิ่งขายเก่ง ยิ่งขายเก่ง คุณก็ยิ่งหาเงินได้แบบไม่ต้องง้อใคร จำไว้เลยนะคะ คนที่พูดดีอาจจะมีอิทธิพลต่อหน้ากล้อง แต่คนที่เขียนดีจะมีอิทธิพลได้ตลอดเวลา แม้ในยามที่เขาไม่อยู่ตรงนั้น ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในยุคที่คอนเทนต์ครองเมือง คุณจะต้องฝึกการเขียนให้เป็นอาวุธ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่มันคือเรื่องของพลังที่เปลี่ยนชีวิตของคนได้จริง ทักษะที่แปด คือการคิดแบบระบบ ไม่ใช่คิดแบบวันต่อวัน ถ้าคุณยังคิดแค่ว่าวันพรุ่งนี้จะกินอะไร จะจ่ายค่าเช่ายังไง หรือว่าจะประคองชีวิตให้รอดไปอีกเดือนแบบไหน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ แต่นั่นมันคือสัญญาณเตือนที่บอกว่าระบบความคิดของคุณยังไม่พร้อมสำหรับความรวย เพราะคนที่หาเงินเก่งไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอดวันต่อวัน แต่เขาสร้างระบบที่ทำให้เงินวิ่งเข้ามาหาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยทุกวันเหมือนเดิม การคิดแบบระบบก็คือการเลิกคิดแบบใช้แรงตัวเองตลอดเวลา แล้วก็หันมาคิดว่าจะวางโครงสร้างยังไง จะใช้เครื่องมืออะไร หรือว่าจะทำคอนเทนต์ยังไง หรือแม้แต่จะใช้เงินทุนของคุณให้ทำงานแทนคุณในระยะยาวได้ยังไง คุณไม่ได้ทำงานวันนี้เพื่อแลกกับเงินในวันนี้ แต่คุณทำงานวันนี้เพื่อให้มันสร้างรายได้ให้คุณตลอดไป คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนถึงดูไม่ค่อยทำอะไร แต่เงินก็ยังเข้ามาต่อเนื่อง เพราะเขาไม่ได้ขายแรงอีกต่อไป เขาขายระบบ เขาขายความคิด เขาสร้างช่องทางที่ทำเงินได้ แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังคิดแบบวันต่อวัน ยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ยังรับงานทุกอย่างโดยที่ไม่เคยวางแผนใหญ่ๆ ยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งยึดติดกับกับดักความจน เพราะความเหนื่อยไม่เคยพาคุณรวยได้ ถ้าคุณไม่มีระบบมารองรับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ชนะเพราะว่าเขาเก่งกว่าเสมอไปนะคะ แต่เขาคิดไกลกว่า ลึกกว่า แล้วก็เป็นระบบมากกว่า เขารู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมันจะต้องถูกออกแบบ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาเอง จำไว้นะคะว่าคนที่รวยไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งแบบวันต่อวัน แต่คือคนที่มีวิธีคิดแบบเจ้าของระบบ พอคุณคิดเป็นระบบค่ะ คุณก็จะไม่ต้องวิ่งไล่หาเงินอีกต่อไป เพราะว่าระบบของคุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดรายได้เข้ามาแบบไม่หยุด ทักษะที่เก้าคือการใช้เทคโนโลยีหาเงินแทนใช้แรง คุณกำลังอยู่ในยุคที่คนใช้เทคโนโลยีหาเงินกันนาทีต่อนาทีเลยนะคะ ในขณะที่บางคนยังใช้แรงแบบเดิม ทำงานวนไปโดยที่ไม่เคยมองไกลกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถ้าคุณยังคิดว่าการทำงานหนักคือคำตอบเดียวของความรวย คุณกำลังหลงทางอยู่นะคะ เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เหนือที่สุด แต่มอบโอกาสให้กับคนที่ใช้เครื่องมือเก่งที่สุดต่างหาก คนที่เข้าใจเทคโนโลยีเขาก็ไม่ได้ขยันกว่าใครนะคะ แต่เขาฉลาดกว่าในการวางระบบ เขาใช้ เอ ไอ ในการทำงานซ้ำๆแทนตัวเอง เขาใช้แพลตฟอร์มสร้างรายได้หลายช่องทางพร้อมกัน เขาใช้เครื่องมือจัดการเวลาขยายไอเดีย และก็ขับเคลื่อนธุรกิจให้เร็วมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ตัวเขาเองก็ใช้พลังชีวิตน้อยลงด้วย การใช้เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องของคนที่เก่งไอที แต่มันคือเรื่องของคนที่กล้าลองและก็กล้าเปลี่ยน ถ้าคุณยังบอกตัวเองว่าใช้ไม่เป็น ยังรอให้ใครมาสอนก่อน ยังกลัวว่ามันยากเกินไป เดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็นแรงงานของโลกใบใหม่ โดยที่ไม่รู้เลยว่าโลกนี้มีทางลัดเต็มไปหมด จำไว้นะคะว่าคนที่หาเงินได้มากขึ้นในยุคนี้ เขาไม่ได้ทำงานมากกว่า แต่เขาคิดเป็นระบบ เขาใช้เครื่องมือแทนแรง และก็รู้วิธีที่ทำให้เทคโนโลยีกลายเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ทักษะที่สิบ คือการอ่านเกมธุรกิจแล้วก็จับเทรนด์ให้ทัน คุณรู้ไหมคะว่าคนที่หาเงินได้เร็ว เขาไม่ได้รอให้ตลาดบอกว่าอะไรขายดี แต่เขารู้ก่อนคนอื่นเสมอว่าอะไรกำลังจะมา เขามองเกมขาดก่อนที่เกมจะเริ่ม แล้วก็ลงมือก่อนที่คนส่วนใหญ่จะกล้าทำ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่บางคนรวยเร็ว ทั้งที่เริ่มต้นพร้อมกับคุณทุกอย่าง การอ่านเกมธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของข้อมูล แต่มันคือการมองเห็นสิ่งที่คนส่วนมากมองข้าม ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังเสพข่าวบันเทิง เสพข่าวดราม่า คนที่อยากรวยจริง เขาจะอ่านข่าวเพื่อหาโอกาส เขาเฝ้ามองความเปลี่ยนแปลงเพื่อมองให้ออกว่า สิ่งนี้กำลังส่งสัญญาณอะไรกับตลาด เขาไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่คนพูด แต่เขามีเรดาร์ที่สแกนอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรคือของจริง อะไรคือกระแส แล้วก็อะไรคือประตูที่ควรรีบวิ่งเข้าไปก่อนที่จะสาย เขาไม่รอให้แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาลงมือก่อนแล้วก็ค่อยปรับทีหลัง เพราะเขารู้ดีว่าใครที่เริ่มก่อน คนนั้นได้เปรียบ แต่ถ้าคุณยังใช้เวลากับโทรศัพท์แค่เพื่อดูคลิป ดูรีวิว หรือว่าเสพเนื้อหาที่ไม่ได้พาคุณไปไกลกว่าจุดที่คุณยืนอยู่ คุณก็จะพลาดโอกาสใหญ่ๆไปทุกวัน และคุณก็จะมานั่งบ่นทีหลังว่าทำไมคนอื่นเขาไปได้ไกล ทั้งที่คุณก็มีเวลาเหมือนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันเลย การจับเทรนด์ไม่ใช่แค่เรื่องของดวง แต่มันคือเรื่องของการใส่ใจ การฝึกอ่านความเปลี่ยนแปลง และก็การกล้าที่จะไม่เดินตามคนอื่น ในเวลาที่ต้องกล้าคิดต่าง เพราะโลกใบนี้เปลี่ยนไปทุกวันเลยนะคะ และเงินก็จะไหลไปหาคนที่กล้าเปลี่ยนก่อน จำไว้นะคะว่าคนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้รอให้ตลาดมั่นคง ไม่ได้รอให้ทุกอย่างปลอดภัย แต่เขาเรียนรู้ที่จะอ่านเกมไว และก็กล้าก้าวเข้าไปในจังหวะที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ขอแค่ลงมือทำอย่างรวดเร็วก็พอค่ะ ทักษะที่ สิบเอ็ด คือการสร้างตัวตนที่น่าเชื่อถือในโลกออนไลน์ คุณอาจจะมีความสามารถเต็มเปี่ยม คุณอาจจะเก่งเกินคนรอบตัวหลายเท่า แต่ถ้าคนทั้งโลกมองไม่เห็นตัวตนของคุณ ทุกอย่างที่คุณมีมันก็แทบไม่มีค่าเลยนะคะ โลกยุคนี้ไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครเก่งแค่ไหน แต่มันวัดกันที่ว่าใครกล้าสร้างตัวตนจนคนเชื่อและก็จดจำได้ คนที่หาเงินเก่งในยุคนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่พูดเพราะหรือว่าหน้าตาดี แต่คือคนที่กล้าสื่อสารกับโลกอย่างมั่นใจ เขากล้าบอกว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เขาเก่งด้านไหน เขายืนอยู่บนจุดยืนแบบไหน แล้วเขาก็ใช้ทุกแพลตฟอร์มในการประกาศความชัดเจนนั้นให้โลกรู้ค่ะ ทุกโพสต์ที่คุณเขียน ทุกคำพูดที่คุณปล่อยออกมา ทุกคลิปที่คุณอัปโหลด ทุกภาพที่คุณเลือกแชร์ มันกำลังสะท้อนว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณยังปล่อยให้โปรไฟล์เงียบ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีจุดเด่น ไม่มีอะไรให้จดจำ ก็อย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมคนอื่นถึงเดินผ่านคุณไปเฉยๆ แม้ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ในยุคที่ทุกอย่างออนไลน์ ใครที่ไม่มีตัวตนเท่ากับไม่มีที่ยืน คุณไม่สามารถซ่อนตัวแล้วก็หวังให้โอกาสเข้ามาหาคุณเอง คุณจะต้องกล้าขยับ กล้าแชร์ กล้าปล่อยตัวตนออกไปให้โลกได้เห็นนะคะ เพราะความเชื่อมั่นมันไม่ได้เกิดจากแค่คำพูด แต่มันเกิดจากการปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง จงสร้าง personal brand ของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องทำให้ทุกคนชอบ แต่จะต้องทำให้คนที่ใช่จดจำคุณได้ ถ้าคุณเป็นคนเก่ง ก็จงสื่อสารให้โลกเห็นว่าคุณเก่ง ถ้าคุณมีไอเดียที่ดีก็จงปล่อยมันออกไป ไม่ใช่เก็บไว้รอวันที่สมบูรณ์แบบ เพราะวันนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง จำไว้นะคะ โลกไม่ได้ให้โอกาสกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้โอกาสกับคนที่กล้าแสดงออกและก็ชัดเจนที่สุด ถ้าคุณอยากจะให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา อยากจะให้ลูกค้าเดินเข้ามาเอง อยากจะให้ partner อยากร่วมงานกับคุณโดยที่ไม่ต้องไปไล่ล่าตามใคร จงสร้างตัวตนให้คนรู้จักนะคะ จงสร้าง personal brand ให้คนรู้จักคุณในแบบที่คุณตั้งใจ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสเข้ามาแบบที่คุณไม่ต้องออกแรงไล่ล่าอีกต่อไปค่ะ และทักษะข้อที่สิบสองก็คือการอดทนในสิ่งที่ควรอดทน คุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะว่าหาเงินไม่เก่ง แต่จนเพราะว่าใช้เงินไม่เป็น ใช้ก่อนคิด ใช้เพื่ออวด ใช้เพื่อหนีความรู้สึกไร้ค่าในใจตัวเอง ทั้งที่ยังไม่ได้มีอะไรที่มั่นคง แต่กลับใช้เงินเหมือนกับว่าจะไม่มีวันหมด นั่นแหละค่ะ วงจรที่ทำให้คุณหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ความรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ว่าหาได้เท่าไหร่ แต่วัดกันที่ว่าคุณอดทนกับสิ่งที่ไม่จำเป็นได้แค่ไหน คนที่เขารวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีรายได้มากที่สุด แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกใช้เงินเฉพาะสิ่งที่ทำให้เขาโต ไม่ใช่สิ่งที่แค่ทำให้เขาดูดีแค่ชั่วคราว ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่สามารถอดทนรอได้ คุณอยากจะเก่ง อยากจะรวย อยากจะมีชีวิตที่ดี แต่คุณใช้ทุกบาททุกสตางค์ไปกับของที่ไม่มีวันงอกเพิ่มได้ อยากจะได้ไว อยากจะอวดเร็ว อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า ทั้งๆที่ในบัญชีไม่มีแม้แต่ความมั่นคงขั้นพื้นฐานเลย อยากหาเงินเก่งก็ต้องอดใจให้เป็นนะคะ จะต้องรู้ว่าอะไรคือรางวัล และก็อะไรคือกับดัก จะต้องกล้าอดของฟุ่มเฟือยในวันนี้ เพื่อให้คุณมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในวันหน้า เพราะคนที่อดเป็นก็จะเหลือเงินไปลงทุน ส่วนคนที่อดไม่เป็นก็จะหมดเงินไปกับความรู้สึกอยากได้ที่ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น อย่าคิดว่าความอดทนคือความลำบาก แต่จงมองว่ามันคือพลังใจที่คนสำเร็จทุกคนต้องมี ถ้าคุณยังใช้ชีวิตตามใจตัวเองทุกเรื่อง อยากได้อะไรก็ต้องได้ในทันที คุณก็จะไม่มีวันรู้จักคำว่าเติบโตแบบยั่งยืนเลยนะคะ จำไว้นะคะว่าความมั่งคั่งไม่เคยเกิดขึ้นจากความใจร้อน แต่เกิดขึ้นจากการวางแผน การยับยั้งชั่งใจ และก็การอดในสิ่งที่ควรอดเท่านั้น ฝึกควบคุมตัวเองให้ได้ และคุณจะควบคุมเงินได้ ฝึกมีวินัยในการใช้เงิน แล้วคุณก็จะมีวินัยกับทุกอย่างที่นำพาไปสู่ความสำเร็จได้เองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทักษะทั้งหมดนี้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ยิ่งคุณเก่งขึ้นมากเท่าไหร่ โอกาสก็จะยิ่งไหลมาหาคุณเร็วขึ้นเท่านั้น จงอย่าเสียเวลาเฝ้ารอโอกาส แต่ให้ฝึกตัวเองให้พร้อม และโอกาสมันจะตามมาหาคุณเองค่ะ